ขอบคุณนะวะ
เออกินแล้วไหน
เจ้ามันมาในเฮามันห้านเหรอเนาะ พี่พี่รับเลย เออ
เอาเอา
โอ้แลบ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 
นั่นแบบหน้าตายได้หาเขาทั้งไงอ่ะ
นะครับไง เออ
เฮ้ยเดี๋ยวกำอ่ะ ไม่ท้ายอ่ะต้องท้ายอ่ะ เฮ้ยทั้งน้ำแล้วนี่ เป็นยังหามีเพชรอยู่
ตอนนี้กัน
ก้นมาเพชร
มันมอดเดี๋ยวมันบอกพร้อมกันปะ เนาะ มันพอต่างคนต่างเต้น
เนี่ยเฮ้ยเมื่อยเมื่อย
จะทำจะแต่ง
ไอ้ยะ
โอ้มีกล้องดีบ่ถ่ายบ้าบ่นั่นเนาะ
เข้าเข้าไป
บึ้ประเภทไทยไปเป็นยังไงฮะเขาห้องน้ำเหมือนเดิมนะบ้าน
เฮ้ย เม็ดไหลมาแอมเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเต้นโชว์กันมั้งเต้นเต้นกึ่งเขาเหมือนกัน
ใครมาเคาะกอแก๊กกอแก๊กวะ
ไหนขาไปโดนอย่างมาปะ
นอนตะกี้เลยกัน
พอพอหัวเขาหัวเขาเลย
ตกรถ
แฟนแว่นน่ะป้าแว่น
กล้องอยู่ในปากดิกันไอ้แม่
พิตตี้รองเท้าแตะ แหม
รอบสามครับรอบสามครับ
ตรงนี้ก็แบบ
อ๋อ เพลงนี้คุณคุณแบบความหมายดีอะ วันนั้นหาฟังให้นะเพลงนี้นะ
ไอ้
ซึ่งแต่แต่เพิ่งมองไป
แต่แต่อย่างเงี้ยบอกเปลี่ยนบอกเปลี่ยนเลย ไอ้แย่มา
ฮะ ให้ต้องขอเปลี่ยนเนี่ย
บอกเปลี่ยนบอกเปลี่ยนเลย เพื่อนไปซักโตผมเนอะเนอะ โต
เปิ้ลหาเข้าห้องน้ำเมื่อต้องโตดเนี่ยฮะขี้
ก็ไล่นอนนอน
อีน้องมันอ้วนมันผลมวยอย่างนั้น เสียอะไรวะ
โอ้โห
ทำรับกล้องทำรับโอ้
เดี๋ยว ตะกี้ปีหันอยู่เห็นเลยนะ
เขารังแก
ก็